รู้สึกผิดไหมคะ ซื้อของแพง รู้มาก
Icy Freestyle.
สวัสดีค่ะนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icy Freestyle ค่ะ ทุกคนคะก็นี้เลยแต่งตัวเสื้อสีแดงแล้วก็ New Year นะคะ อย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเราจะฉลองวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ป๊ากับกงก็กำลังประกอบโคมอยู่หน้าบ้าน นี่นะคะ นี่สวยๆ ป๊าก็กำลังสานต่ออีกโคมหนึ่ง อันนี้เป็นป้ายของปีที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้เอาออกเลยนานมากแล้ว นี่เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำภารกิจนะคะ ก็เดี๋ยวป๊าจะไปซื้อของให้กงกับม่าที่ห้างนะคะ ก็ไปเจอกันวันพรุ่งนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย นี่ใส่หูฟังแล้วอันนี้ก็จะมีไมค์ใหม่แล้วนะคะ เลย ไปค่ะ เดี๋ยวให้กงขึ้นไปดูรองเท้าก่อนนะคะ ว่าชอบสไตล์ไหนแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปดูชุดชั้นในของมานะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กงมาอยู่ที่ช็อป nike แล้วนะคะ นี่เลยก็เดี๋ยวกงกำลังจะไปเลือกดูรองเท้านะคะ นี่ กงตื่นตาตื่นใจอ่ะ คือด้วยความที่แว่นกงก็เป็น nike ด้วยนะ อันนี้มาดูรองเท้าด้วยนะเป็น nike นี่เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้านะคะ มาชอบแบรนด์ซาวีน่ามากเลยว่าจ่ายได้นะคะ
ให้กับมา น่าจะอีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้เดินอยู่คนเดียวเลย เดินดูนาฬิกาอยู่
ได้สี่ตัวค่ะหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทรบกวนที่แคชเชียร์ด้วยกันด้านนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็ป๊ากำลังจะไปจ่ายเงินนะคะ ได้ชุดชั้นในมาใหม่ตั้งสี่ตัว มีของมาสองของเราสองนะคะ นี่เลยขึ้นมานะคะ ไปดูของมามาเสร็จแล้วก็มาดูของกง กงบอกว่ากงได้แล้ว กงชอบคู่ไหนดูไว้แล้วไหมคะ คู่ที่ชอบมากๆเลย
ชอบคู่นี้
นี่คู่นี้สีดำแล้วก็อีกคู่หนึ่งอะคะ
คู่นั้นก็เป็นสีสีสีออกครีม
อ๋อ นี่นะเทาๆนะคะ คู่นี้เลยใช่ไหม รู้สึกผิดไหมคะ ซื้อของแพง
ไม่ไม่ผิดหรอกถ้าซื้อซื้อของก็ต้องซื้อของดีใช่ไหม แล้วไปซื้อ
ดูของหนูยังซื้อป้าซื้อของหนู
ถ้าไปซื้อ nike ปลอมเนี่ย แล้วคนเขาก็ก็อ่านออกใช่ไหม เขามองเห็นว่าโอ้ยแหม ระดับก๋งฮะใส่ของปลอมของของของก๊อป
ชอบไหมคะ ชอบไหม
งานงานเดียว งานอื่นเป็นของปลอม
ชอบไหมคะกง
ชอบ
อาเธอรู้ได้ไง
ชอบมาก
<laughs>
เดี๋ยวป้าเอาซองอั่งเปาไว้ให้ไอ้นะปีนี้ไป ไอ้ อั่งเปา
ซีเกียอยู่อีที่นี่วัดชัยค่ะ
ตรุษจีน มีความสุขมากๆนะโตโตแข็งแรงแข็งแรงตั้งใจเรียนรู้ไหม
อืม ขอบคุณค่ะ อืมค่ะ
ป้าไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ ได้อั่งเปามาด้วย นี่นะคะ ปีเสือ เยอะมาก ไปนับกันเองนะคะ นับไม่ไหว ขอบคุณค่ะป๊า หนูไม่มีเงินให้ป๊าเลย
วันนี้ก็วันตรุษจีนนะคะ แม่เกดก็เตรียมซองอั่งเปาไว้ให้น้องไอซ์ด้วย แล้วก็ อย่างน้องไอซ์ซี่ฟรีสไตล์นะคะ แม่ก็เตรียมเล่นเกม แตะเอียซองอั่งเปาสนุกสนุกไว้รอน้องไอซ์ค่ะ เดี๋ยวพากันไปเลยนะคะ น้องไอซ์แม่เข้าไปได้ไหมคะ
ค่ะ
เงียบจังเลยน้องไอซ์ทำอะไรอยู่เนี่ย นี่ค่ะ
ซีเกียอยู่อีที่นี่พัดไทยค่ะ
จ้า ขอให้
สีทอง
น้องไอซ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ มีสติมีสมาธิ มีปัญญานะลูกนะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จลูกเป็นเด็กดีนะคะ คนเก่ง แม่รักนะ เอากำลังใจ ช่วยหนูลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแข็งแรงค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ หนูลองแกะดูลูก โชว์หน่อย
นี่
ทำไมทำไมปีนี้มันได้น้อยจังเลยอะลูก แม่เคยให้น้อยขนาดนี้ที่ไหนเนี่ย ปกติแม่ให้เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากอั่งเปานี้ที่แม่ให้ไอซ์ แม่ยังมี เกมมาเซอร์ไพรส์ไอซ์ในวันตรุษจีนด้วยลูก ไอซ์โชว์หน่อยลูก แม่เอาอะไรมา แม่มีกระดาษแล้วก็มีฉลากอยู่ข้างใน แม่อยากให้ไอซ์จับดูว่าไอซ์จะได้ซองเพิ่มจากหนึ่งซองตรงนี้หรือเปล่านะคะ ไอซ์จะได้สูงสุดถึงสี่ซองเพิ่มนอกจากเนี้ยที่แม่เตรียมไว้แค่หนึ่งซองแรกนะคะ ลองดูซิว่าวันตรุษจีนปีนี้ไอซ์จะโชคดีได้กี่ซองกัน
อุ๊ยได้สองใบ
เราไปดูกันใกล้ๆ
อือหนูเป็นคนที่ เห็น นี่ค่ะ
เลขสอง ไอจะได้เพิ่มอีกสองใบนะคะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนแม่โชว์ก่อน แต่ละซองก็คือเงินไม่เท่ากันนะคะ
เออ
แล้วก็จะเป็นโชค ก็ให้หนูลุ้นอีกรอบหนึ่ง
เด็กน้อย ก็เด็กน้อย
นี่ ให้หนูลุ้นอีกรอบหนึ่ง หนูจะหยิบซองไหนสองใบค่ะ
เอาเด็ก หนูรักเด็ก นี่ค่ะ จื้อ โอ้
โอ
เดี๋ยวนับกันเอาเองนะคะ
้
อืมแล้วก็
ได้อีกซองหนึ่ง
จื้อ นี่
ค่ะ
นี่ค่ะ
ของปีนี้ที่แม่ให้
เยอะมากเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย
ตรุษจีนปีนี้ให้น้องไอซ์รวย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 ต่อไปเลยนะคะ
้ สาธุค่ะ
อืม แต่จริงๆแล้วไอซ์ยังไม่หมดเท่านี้หรอก เพราะจริงๆแล้วอีกสองซองแม่ก็ให้หนูเหมือนกันเลยลูก
อ้าว
แม่ให้หนูหยิบไปอย่างนั้นแหละ จริงๆแม่ให้หนูหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตามนั้นเลย
นี่
ดูสิว่าข้างในมีเงินเปล่าหยิบมาดูนิดๆก็ได้ลูก ดูว่ามีจริงหรือมีหลอก
อืม
โอ้ ดูสิ โอ
อืม้
ย โอเค ตรุษจีนปีนี้เฮงๆร่ำรวยกันทุกคนนะคะ น้องไอซ์พูดอะไรหน่อย
มากดติดตามช่องกันเยอะๆนะคะ
ไอซี่ฟรีสไตล์
หนึ่งแสน sub แม่เกดจะเปิดหน้ากากสักที
<laughs> โอเค
เย้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ทุกคนคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ปีใหม่จีนปีนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ นี้ไปแล้วนะคะ see you again คลิปหน้า บ๊ายบาย 新年快乐ค่ะ บ๊ายบาย